อนุโมทนาบุญ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ถือฤกษ์ดีบวชเงียบเรียบง่าย มีเพียงเพื่อนพี่น้องที่สนิทร่วมงานบุญเท่านั้น ถือฤกษ์งามยามดีช่วงเช้าของวันนี้ วันที่ 20 มิถุนายน 66 พระเอกดัง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ เข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่าย มีครอบครัวและเพื่อนพี่น้องที่สนิทร่วมงานบุญ โดยจะจำวัดอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ล่าสุด ป๋อมแปมนิติชัยชิตาธร พิธีกรนักแสดงชื่อดังได้ทำหน้าที่เป็นคนถือสัปทนให้นาค ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @TheNity พร้อมแคปชั่นระบุว่า งานถือสัปทนไว้ใจยาย บ้านนี่ฉันถือร่มให้ครบทุกคนงานบวชพระบอยอนุโมทนาค่ะปลื้มใจแทนคุณแม่ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมาก สำหรับพิธีอุปสมบทของบอย เริ่มต้นพิธีปลงผมนาคต่อด้วยพิธีแห่นาคที่เป็นไปอย่างสงบเรียบง่าย ต่อด้วยพิธีอุปสมบทและตักบาตรพระใหม่ การบวชครั้งนี้ถือเป็นการบวชครั้งแรกของบอย และใช้เวลาบวชเป็นเวลา 3 สัปดาห์ตลอดระยะเวลาของการบวชจะจำวัดที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร